เอาละครับ คลิปนี้เราจะมารีวิว Arcane 2.0 กันทั้งชุดครับว่ามันจะมีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไป ถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับทุกคน
หากคุณหาร้านเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกปลอดภัยแถมเติมไวเนี่ยผมแนะนำ Index Game Center เลยครับ นอกจากที่ผมจะพูดไปข้างต้นแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับ ให้คุณได้ไปเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม PC เกม mobile นะครับหรือเกมยอดฮิตต่างๆ อย่าง Honkai Star Rail ก็มีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บด้วยนะครับความปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยการเป็น dealer แล้วก็จดเป็นบริษัทเติมเกมอย่างถูกกฎหมาย มีผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ในเกมและแฟนเพจ Index Game Center ด้วยนะครับยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
หลังจากที่มันเข้าไปเมื่อเช้านะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าโอ้โหราคานี่ผิดคาดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมเดาไว้ว่า 5350 นะครับแต่ก็พุ่งมาถึง 5925 เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากได้ skin ชุดนี้นะครับในราคาที่ถูกเติมเองเนี่ยสามารถไปเติมกับ Index Game Center ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจนะครับ Line หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้เช่นกันตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับยังไงก็ลองไปเติมกันได้นะสำหรับ Index Game Center นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงแล้วก็ราคากันเลยดีกว่านะสำหรับในตัวของ Arcane Collector Set นั่นเองนะครับตัวนี้มีราคาทั้งชุดอยู่ที่ 5925 นะครับหรือตีไปประมาณ 1,500 บาทนะโดยประมาณนะโดยในชุดเนี่ยก็จะประกอบด้วย1 Vandal นะครับ2ก็จะเป็นตัวของ Arcane Gauntlet นะครับหรือว่าถุงมือธานอสนั่นแหละที่เป็นถุงมือคู่นะครับประมาณนี้ส่วนสเปรย์นะครับก็จะเป็นบราแบบนี้นะฮะมันมีอยู่ 3 สีด้วยกัน ส่วนถัดไปก็จะเป็นตัวของ Arcane Sister นั่นเองนะครับมันก็จะไปคล้ายๆกับตัว Arcane 1.0 นะครับเป็นกรอบแบบนี้เลยนะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะครับและอย่างสุดท้ายนั่นก็คือ Arcane Enforcer นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เป็นตราสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะถ้าใครที่เป็นแฟนซีรีส์เนี่ยมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาซื้อกันตัวนี้นะก็จะมีส่วนลดไป 1775 VP นะครับราคาเต็มทั้งชุดอยู่ที่ 7700 นะครับประมาณนี้เนาะ นี่ก็จะเป็น ID ใหม่สิ่งที่รอตัวนี้มาโดยเฉพาะนะครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตมาติดตั้ง skin เลยละกัน ตัวนี้อยู่ใน tier Exclusive Edition 5 เหรียญสีทองนะครับผมมันจะใช้ RP ในการอัพอยู่ที่ 30 RP นั่นเองนะครับสำหรับตัวปืนนะ เดี๋ยวเราขออนุญาตมาอัพให้ดูกันเลยดีกว่านะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในห้องซ้อมกันอีกที แต่ก่อนหน้านั้นขออนุญาตมาอัพถุงมือก่อนละกันนะครับ ถุงมือเนี่ยก็จะใช้น้อยหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่แค่ 2 ขั้นเนาะ ก็จะใช้ 10 RP ด้วยกันนะครับ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยมีแค่สีเดียวนะฮะ ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนสีอะไรให้มันมากมายนะครับผม การประหยัด RP เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในเกม Valorant นะตัวกงตัวการ์ดใส่อะไรให้มันเต็มครบชุดแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในห้องซ้อมกันเลยดีกว่าว่า ทั้ง skin Vandal แล้วก็ตัวของ Gauntlet เนี่ยมันจะมีความสวยงามขนาดไหนถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับเอาละครับผมตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ในห้องฝึกซ้อมกับเจ้าตัว Arcane Vandal กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนว่า ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ใน tier Exclusive Edition ก็จริงแต่เอฟเฟกของเขาอ่ะมันจะอยู่ใน tier Premium นะครับนั่นก็คือเอฟเฟกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้อลังการเท่ากับตัวของ Exclusive ตัวอื่นหรือว่ามีความเทียบเท่ากับพวกคุโรนามิหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ทำไมเขาถึงไม่สามารถเอาไปขายใน tier premium ได้ก็เพราะว่ามันเป็นตัวพิเศษไงครับมันเป็น Exclusive เนาะเขาก็เลยเอามาขายในห้าเหลี่ยมสีทองนั่นเองครับผมแล้วก็อัพราคาบอกว่า Limited เข้าไปโอ้เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ <laughs> พอควักขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเอฟเฟกเขาค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับ มันจะเหมือนกับพวกตัวสามเหลี่ยมสีชมพูหลายตัวนะครับโทเมชพังนะครับผมประมาณนั้นเลยกดโชว์นะครับ อันนี้ก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ ผมว่าสวยนะสวยสวยจริงเลยอ่ะจากใจเลยคิดว่าสวยมากนะครับแต่ว่ามันดูแบบสเปะสปาไปหน่อยการออกแบบของมันนะเนาะแต่ก็ไม่รู้สิบริษัทเขาทำเองนะซีรีส์แล้วเขาก็มาดีไซน์ไอตัว skin นี้เองมันก็น่าจะเข้าธีมอะไรของเขาแหละนะแต่ผมคิดว่าก็สวยดีนะครับผมดูแปลกๆไปอีกระดับหนึ่งละกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวของ scope นะครับนี่ก็จะเป็นขีดๆแล้วก็มีความแบบเบลอๆหน่อยคล้ายๆกับน้องจริงอ่ะที่มันมีเรื่องของระบบประสาทอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นนะครับผมถือว่าทำออกมาได้ดีนะแต่ว่าถ้าออกไปในที่แจ้งเนี่ยผมว่าน่าจะใช้ยากพอสมควรนะครับผมสำหรับบางคนนะแต่ด้วยความที่มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยผมว่ามันก็ทำให้ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแต่อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดในที่แจ้งนะ มาเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงตัวนี้กันนะครับปิ้ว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 ติดตลกซะแล้ว โอ้ เอาจริงป่ะตั้งแต่ปี 2024 มาเนี่ยมันจะมีแค่บางตัวเท่านั้นแหละที่ทำออกมาแล้วยิงดีผมว่าตัวเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ยิงดีมากๆดูจากเส้นกระสุนนะครับ เส้นเล็กนะครับแล้วก็ชัดทั้งเส้นนะไฟปลายปืนเนี่ยอาจจะมีผลเล็กน้อยแต่ถามว่าใช่ปัญหาไหมผมว่าไม่ใช่ปัญหานะผมรู้สึกว่าแรงถีบมันน้อยมากเลยครับ รู้สึกว่าแรงถีบมันน้อยมากเลยอ่ะมันจะให้ feel เหมือนกับไอ้พวกปืนสงครามในเกม Battlefield ไม่ก็ Call of Duty นะครับผมมันก็จะมีแรงถีบที่มันน้อยมากๆเนาะเสียงของมันอะประมาณนั้นเลยนะครับ โอ้ทำออกมาดีนะ ผมว่าเรื่องการยิงนี่ผ่านเลยอะ ผ่านไปไกลเฮ้ไม่ใช่นะครับผมถือว่าโอเคเลยผมชอบนะถ้าถามว่ามี feel ใกล้เคียงกับตัวของ Elder Flame ไหมผมว่าไม่นะมันคือแบบคนละแบบเลย Elder Flame มันก็จะมีความกระด้างนิดนึงแล้วก็มีความยึกยือเนาะของตัวมังกรนะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะไม่มีเลยนะครับผมมันก็เหมือน skin ปกติทั่วไปนะครับมังกรเนี่ยมันอาจจะอ้าปากก็จริงแต่มันก็ไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะครับเนี่ยผมชอบเส้นกระสุนของมันมากเลยนะแล้วก็ไฟปลายปืนอะทำออกมาได้สวยมากๆนี่เปลี่ยนแม็กเห็นไหมก็จะเป็นแอนิเมชันเดิมนะครับ เหมือนกับตัวพรีเมียมเลยประมาณนี้เนาะกดโชว์อีกที ประมาณนี้เลย ถ้าให้คะแนนเต็ม 10เนี่ยผมว่าไอ้ตัวเนี้ยยิงดีไปประมาณ 8 ละ เดี๋ยวยังไงต้องลองไปใช้ในเกมจริงๆอีกทีว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปแยกกันอีกทีเนาะ นี่ผมก็ไม่ได้เล่นมา 2-3 วันแล้วนะครับ อาจจะยิงไม่โดนบ้างเนาะ เนี่ยยิงดีมากนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูชิ้นถัดไปกันนั่นก็คือตัวของ Infinity Gauntlet ไม่ใช่แล้วนะครับผม Arcane Gauntlet นั่นเองที่เป็นตัวถุงมือใหญ่ๆแบบนี้เลยเบิ่มๆบอกเลยว่าเบิ่มๆสุดๆไอตัวเนี้ยถามว่าบังจอไหมผมว่าไม่มีนะไม่มีความบังจอแต่เอฟเฟกต์ของมันอ่ะไม่แน่เดี๋ยวดูนะ เห็นปะ เอฟเฟกต์มันจะมีความแบบ วิ่งวิ่งวับวับ แต่ต่อยมันอยู่ โอ้โหต่อยมันนะครับต่อยมันมากทีเดียวเนาะ สองที โอ้ แยบค่อนข้างที่จะไวนะ ฟาดเข้าไปเป็นไงโหทำออกมาได้ดีนะครับต่อยขวาไป ต่อยขวาอีกทีไม่ใช่ต่อยขวาที่ขี้ขวานะครับ มันจะสุ่มนะระหว่างข้างซ้ายกับข้างขวาเนาะประมาณนี้โอ้โหต่อยมันจริงว่ะคุณผู้ชมต่อยโคตรมันเลยแต่เอฟเฟกต์อะนิดนึงนะเนี่ยดูดิ เอฟเฟกต์อาจจะมีนิดนึงนะครับเวลาที่คุณวิ่ง rotate อะไรเงี้ยเนี่ยมันก็จะมีนิดนึงนะครับ แต่ว่าถามว่าใช่ปัญหาไหมก็แล้วแต่คนอีกทีนะ <laughs> ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่ามันบังจอนิดนึงนะครับผมเวลาที่เราต่อยแล้วก็ rotate เนี่ยวิบวิบวับวับ แต่ตัวปืนเนี่ยผมยอมรับเลยทำออกมาได้ดีจริงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับถามว่าน่าซื้อไหมโอ้โหแน่นอนตอบยังไม่ต้องแบบลังเลสงสัยเลยว่ายังไงก็ต้องซื้อ <laughs> ไม่ใช่ว่ามัน limited อะไรหรอกผมว่าส่วนตัวเนี่ยคือไอตัวปืนนะมันทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับในเรื่องของการยิงแล้วก็การทำเอฟเฟกต์อะไรต่างๆของเขานะครับถึงแม้ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันอาจจะมีน้อยหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลอีกทีว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับราคาก็ค่อนข้างที่จะไปในทางเป็น standard ของ Exclusive Edition นั่นก็คือ 2175 นะครับยังไงก็ลองไปพิจารณากันดูอีกทีละกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะไม่กลับมาขายแล้วเหมือนกับตัวเวอร์ชัน 1.0 ที่เป็น Sheriff นะครับไปแล้วไปเลยนะไม่กลับมาขายอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่มีแบบถ้ามันมีเวอร์ชันที่ 2 ออกมาเวอร์ชัน1จะกลับมาด้วยไหมไม่มีนะครับผมไม่มีอย่างที่เห็นเลยนะครับประมาณนี้ก็จะเป็นตัวพิเศษที่เฉลิมฉลองการเปิดตัวซีรีส์ Arcane 2 นั่นเองนะครับยังไงก็ไปติดตามกันได้นะโอเคแล้วถ้าใครอยากได้ skin ตัวนี้ในราคาที่ถูกกว่าก็ Index Game Center เลยครับผมไปเดี๋ยวเราไปดู part ถัดไปกันว่าจะเป็นอะไรครับ part นี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของเจ้า Arcane 2.0 แบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราต้องไปทำคลิปแยกกันอีกทีตัว skin เนี่ยมันมีความแปลกในเรื่องของดีไซน์แต่ก็มีความลงตัวของเรื่องสีสันนะครับแล้วก็มีหลายๆอย่างหลายๆจุดที่ผมคิดว่าสวยงามดีแต่อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของบุคคลอีกทีว่าจะชอบหรือไม่ชอบดีไซน์ตัวนี้นะครับเรื่องการยิงอันนี้ผมยกให้เลยว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ที่ยิงดีที่สุดในเกมเพราะว่ารู้สึกถึงแรงถีบได้น้อยมากๆ Sheriff 1.0 เนี่ยทำได้ดีแล้วตัวนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกับ Sheriff 1.0 เลยนะครับยิงค่อนข้างที่จะมันแล้วก็ยิงง่ายนะยิงได้ทั้งการเคาะการสเปรย์การ tap เนี่ยทำได้ดีหมดนะครับรวมถึงข้อ scope ของเขานะครับมันก็จะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมที่ทำให้ยิงง่ายขึ้นพอสมควรเลยสำหรับมือใหม่นะครับราคาก็จะอยู่ที่ 2175นะสำหรับตัวปืนนะครับอันนี้ก็จะเป็นราคากลางไม่ได้แบบพุ่งปี๊ดสูงมากหรือว่าเวอร์จนเกินไปนะครับก็เป็นราคาแบบปกติแต่เอฟเฟกเนี่ยแล้วแต่บุคคลอีกทีว่าจะชอบหรือไม่ชอบแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นข้อดีเพราะว่ามันไม่แบบดึงสายตาเราหรือว่าทำให้เราเนี่ยหลุดโฟกัสจากเป้าหรือว่าจากเกมนะครับ skin tier ส้มหลายๆตัวนะครับผมมันก็จะมีเอฟเฟกที่มันอลังการเกินไปทำให้เราอาจจะมีเรื่องของการหลุดโฟกัสได้ตัวนี้ผมคิดว่าโอเคแล้วแหละแล้วก็ชอบมากๆนะครับ Vandal ตัวนี้เนาะส่วนเรื่องของถุงมือนะครับมันก็จะมีเอฟเฟกนะที่มันอาจจะวิบวิบวับวับบ้างนะครับผมถามว่ามีหน่วงไหมไม่มีนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นแอนิเมชันที่ไวมากๆเนาะโอเคก็จะประมาณนี้ละกันครับเดี๋ยวผมจะมี footage เล็กๆน้อยๆนะฮะเกี่ยวกับเอฟเฟกของเขาในการฆ่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมเอาละถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปเอาไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปตัดเกรดนะครับผมยังไงก็รอติดตามกันไปด้วยในเย็นนี้นะครับสวัสดีครับ